พุทธคุณในพระคาถาบทนี้ ใช้เสกเบิกเนตรพระพุทธ ใช้เสกน้ำล้างหน้าประจำทุกวัน ใช้พ่นตาเพื่อรักษาโรคเกี่ยวกับตา ไม่ว่าจะเป็นโรคตาแดง ตาต้อ ตากุ้งยิง ตาเจ็บ ตาอักเสบ ที่เกี่ยวกับตาทั้งปวง และยังช่วยในเรื่องของความจำให้ดีขึ้น ถ้าหากจะอ่านหนังสือ ก็ให้ว่าพระคาถานี้จะจบ แล้วค่อยเปิดอ่าน จะช่วยเพิ่มความจำให้ดีมากขึ้น เท็จจริงประการใดควรใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะเชื่อ ก่อนว่าพระคาถาบทนี้ ให้ท่านอาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาทั้งหลาย คุณบิดามารดา และท่านปู่พระอินทร์เป็นที่สุด แล้วให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ หากท่านพร้อมแล้ว พระคาถาว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สหัสเนโต เทวินโท ทิพจักขุง วิโสทายิ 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 สหัสเนโต เทวินโท ทิพจักขุง วิโสทายิ